แต่ก่อนหน้านี้เขาผ่อนไหวครับแต่ตอนนี้ขายของไม่ค่อยดีเลยรู้สึกว่าเริ่มผ่อนไม่ไหวแล้วเนี่ยครับมีเคสมาปรึกษาครับเฮียเป็นแม่ค้าประมาณว่าก่อนหน้านี้ออกรถกระบะไปคันหนึ่งประมาณ
อ่า อืม อ่า
2-3 ปีแล้วผ่อนประมาณ10,000แต่ก่อนหน้านี้เขาผ่อนไหวครับแต่ตอนนี้ขายของไม่ค่อยดีเลยเศรษฐกิจไม่ดีรู้สึกว่าเริ่มผ่อนไม่ไหวแล้วแต่คือเขาก็ยังต้องใช้กระบะในการค้าขายครับเฮียเรามีวิธีแนะนำยังไงบ้าง
อ่า อืม แนะนำง่ายๆนะก็คือลูกค้าเนี่ยเขาผ่อนมา2-3 ปีใช่ไหมยอดผ่อนอยู่ที่10,000 บาท
ก็ประมาณ10,000นะเห็นเขาแจ้งมาคร่าวๆประมาณนี้
อ๋อ 10,000บาท พอเป็นไปได้นะเพราะว่าเฮียคิดว่ายอดลูกค้าไม่ล้นอยู่แล้วแล้วถ้าอยากผ่อนได้น้อยลงสัก5-6 พันเป็นไงคุณคิดว่าไง
นี่นะพอดีกระบะเรามีกระบะแคปงวดประมาณนี้พอดีนี่ใช่ไหมครับ
เออ ใช่ลูกค้าสามารถ turn ได้นะขอให้เป็นรถบ้านจริงๆรถบ้านมือเดียวแล้วก็ไม่มีอุบัติเหตุมาสามารถ turn ให้ลูกค้าได้เลยด้วยราคาสูงสุด
อ๋อ ก็คือปิดอาจจะปิดคันเก่าแล้วก็เอาคันใหม่ให้ได้เลย
ใช่ อ่า ใช่ใช่
อ๋อก็ดีนะครับอย่างน้อย
ดี
ได้ปิดคันเก่าแต่ก็ยังได้คันใหม่ไปใช้แต่งวดเบาลงครึ่งหนึ่ง
ถูกครับแล้วก็ยังหาเงินหาทองต่อได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เออ
เฮ้ย work นะเฮียแล้วเขาผ่อนมา 2-3 ปีผ่อนดีก็เครดิตดีมาหาเราออกรถแค่10 บาทเองนี่แล้วตอนนี้สิ้นปีใกล้หมดแล้วด้วย
แล้วที่สำคัญถ้าออกภายในสิ้นปีเนี่ยนะมี iPhone 17 แจกด้วยนะ
ฮะ โอ้โห iPhone 17 เอ้ยมีสิทธิ์ลุ้นรับเหมือนคันนั้นก็ได้ 2 คูปองเลย
เออใช่ มีสิทธิ์ลุ้นรับใช่ใช่
อุ้ยได้เฮียมีอะไรพิเศษกันไหมถ้าแบบสำหรับคนที่ดูคลิปนี้มา
โอเคอันนี้ไม่รู้นะไม่ได้เตรียมกันด้วยแต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะสนใจ
เอ้ ย
turn กับเรานะครับสมมติยอดปกติราคารถคุณน่ะ300,000แต่ผมขอบวกให้สำหรับรถ turn นะให้คันละ10,000เลยเป็น 310,000
10,000 แต่ต้องแคปรูปคลิปนี้มาแล้วกันนะว่ามาจากคลิปนี้ถึงจะให้พิเศษ
ใช่ใช่ เฮ้ย มันโดนสดเลยว่ะ ออกโปรโมชั่นพิเศษ
ก็
โหดมาก
โปรโมชั่นนี้ต้องแคปหน้าจอมาแล้วต้องมาที่ @999n หรือ 444A เท่านั้นด้วยนะขอได้ไหมเฮียขอ2 แอดนี้นะ
ใช่ครับ ได้ได้ได้เสมอได้เสมอ
โอเคหรือถ้าขายอย่างเดียวล่ะครับแอดอะไร
ขายอย่างเดียวก็ไม่มีปัญหาก็โทรมาที่เบอร์นี้เลย 092-959-9365 นะครับเฮียโจ้รับสายด้วยตัวเองนะฮะ
แอดอะไรครับ เบอร์เฮีย เดี๋ยวแอด
ครับผม
S222 ใช่ไหมครับถ้าเป็นไลน์แอด
เออ S2 ได้ได้ได้อย่างนั้นก็ได้ S222
อันนั้นโอเคฮะซื้อก็ได้ขายก็ดีฮะใครสนใจทักมาหาเฮียโจ้ได้เลย
ครับหรือว่าทุกคนเรียกว่าทิดโจ้ก็ได้นะ
<laughs> ขอบคุณมากครับอาตมา
ครับผมครับผมยินดีครับ
<laughs>